กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้วันนี้สู่เรื่องราวของโศกนาฏกรรมทางความรักรักสามเศร้าเราสามคนอีกแล้วกันเพื่อน ฝ่ายหญิงอยากเลิกลาฝ่ายชายอยากลังไว้คนที่สวยก็คือคนที่มาใหม่กันเพื่อน จุดจบนั่นก็คือความตายแยกย้ายกันไปเติบโตกันเพื่อน อยากถามดังๆเจ้าเอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้ายมีเอาไว้นาทีอีหยัง เฮ็ดดีกับเจ้าแปรตายจะลองทำไมลองไปเรื่อย มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าทวีศักดิ์กันเพื่อนชื่อเล่นว่านนท์ตัวของนนท์เขาไปคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวรัตนาพรกันเพื่อนชื่อเล่นว่าชมพู่ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกัน ตัวของนนท์กับน้องน้ำเขาคบหากันมาประมาณ 4 ปีแล้วกันเพื่อนสองคนนี้ทำงานอยู่ที่ปอยไก่ให้ไม่ใช่นะปอยเป็ดกันเพื่อนทำงานอยู่ฝั่งเขมรทำงานในบ่อนคาสิโนกันเพื่อน แรกๆก็รักกันดีกันเพื่อนเจอหนุ่มเศรษฐีทิ้งพี่ให้น้ำตาล่วงให้ยังจะร้องอีกนะตรงนี้เองนะครับก็รักกันชู่ชื่นหวานแหววกันเพื่อนแรกๆมันไม่มีปัญหากันเพื่อน หลังจากนั้นผ่านมากันเพื่อนปรากฏว่าตัวของนนท์กันเพื่อน ไม่อยากทำงานที่ปอยเป็ดแล้วกันเพื่อน ไม่อยากจะแจกไพ่ไม่อยากจะทำงานในบ่อนคาสิโน เขาก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็ทำงานอยู่คนเดียวกันเพื่อนอยู่ที่ปอยเป็ดตรงนี้ก็เลยรู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจกันเพื่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เขาก็เลยไปคบหากับผู้ชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าก้องกันเพื่อน ตัวของก้องเองก็ทำงานอยู่ที่บ่อนคาสิโนกันเพื่อนสนิทสนมกลมเกลียวกันกันเพื่อน หลังจากนั้นสองคนนี้ก็พากันขึ้นสวรรค์นำกันอองลองอองลองคบหากันได้ประมาณ 2-3 เดือนกันเพื่อน พอน้องน้ำไปคบหากับก้องตรงนี้เองก็ยกมือ bye bye กันเพื่อนบอกพอกันทีสำหรับนนท์กันเพื่อน นนท์เองไม่ค่อยทำงานทำการระยะหลังกันเพื่อน น้องน้ำก็เลยปันใจไปให้กับก้อง แล้วก็ย้ายไปอยู่กับก้องกันเพื่อนแยกตัวออกห่าง ทีนี้ก่อนหน้านั้นตัวของนนท์เขาเคยออกมอเตอร์ไซค์ให้น้องน้ำใช้กันเพื่อนเป็น Honda Forza มอเตอร์ไซค์ตรงนี้มันจะมี GPS ผมไม่แน่ใจว่าเขาติดเองหรือว่าติดมากับรถอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนเนื่องจากว่าผมไม่เคยมี Forza ผมมีแค่อากิล่าสีแดงให้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองตัวของนนท์ก็ติดตามดูพฤติกรรมของน้องน้ำกันเพื่อนว่าไปไหนมาไหน สุดท้ายท้ายสุดเขาก็เลยรู้ว่าน้องน้ำปันใจไปให้กับก้องกันเพื่อน สุดท้ายสุดตัวของนนท์ก็เลยตัดสินใจชำระแค้นกันเพื่อนเลิกลากันยังไม่ขาดยังคาลาคาลูคาลังกันอยู่ตรงนี้เองตัวของนนท์รับไม่ได้กันเพื่อน ไปมีคนใหม่แบบนี้มันหยามกันชัดๆกันเพื่อน ตัวของนนท์ก็เลยสะกดรอยตาม GPS ที่ติดอยู่ในรถน้องน้ำกันเพื่อน ตัวของนนท์ตาม GPS มาเจอเห็นว่าน้องน้ำกำลังขี่รถกับคนอื่นตรงนี้มันหยามกันเกินไปกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดเขาก็เลยขี่รถตามประกบกันเพื่อน จังหวะนั้นเองตัวของน้องน้ำและตัวของก้องยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนกันเพื่อน ตัวของนนท์ตัดสินใจลดกระจกรถลงกันเพื่อน เขาขี่รถเก๋งมา ตรงนี้เองมีการชักปืนออกมากันเพื่อนเป็นปืน.38หลังจากนั้นเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนกดไป2นัดเปรี้ยงเปรี้ยงนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของนนท์กันเพื่อนเจาะทะลุร่างของก้องทันทีกันเพื่อนกระสุนแหวกอากาศดังฟิวฟิวฟิววิ่งไปในอากาศแล้วก็ไปเจาะทะลุบริเวณหน้าอกของก้องกันเพื่อนแม่นยังกับจับวางกันเพื่อนเข้าไป2นัดแบบติดติดทะลุอกกันเลยทีเดียวตัวของก้องถึงกับเซตุปัตตุเป๋กันเพื่อนในขณะที่เขากำลังขี่รถอยู่เขาควบคุมมันไม่ได้เขาก็เลยฉลับลงข้างทางกันเพื่อนตัวของนนท์ไม่ได้ดูผลงานหรือว่าลงไปซ้ำเขารีบสับตีนแตกใส่เกียร์หมาขี่รถเก๋งหนีไปทิ้งร่างของก้องกับน้องน้ำอยู่ที่ข้างทางกันเพื่อนจังหวะนั้นเองก็มีพลเมืองดีมาเจอตัวของก้องเสียชีวิตคาที่ส่วนตัวของน้องน้ำหายใจรวยรินเนื่องจากว่าในจังหวะที่รถลงข้างทางหัวของน้องน้ำไปกระแทกกับเสาไฟกันเพื่อนหัวนอกพื้นกะโหลกร้าวขาผิดรูปกันเลยทีเดียวกันเพื่อนน้องน้ำเองอยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดก็มีการนำตัวน้องน้ำส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นไม่นานตัวของนนท์สำนึกผิดคิดได้เมื่อสายไปเขาก็เลยตัดสินใจมามอบตัวกันเพื่อนรับจบรับเจ็บไปในแผลนี้กันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองผมจะมาสรุปเรื่องราวที่โคตรอีลุงตุงนางของรักสามเศร้าเราสามคนของวัยรุ่นปอยเปตให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนเลี่ยงเมืองบายพาสบ้านด่านกันเพื่อนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระผมไม่ใช่นะสระแก้วกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายทวีศักดิ์คงปานกันเพื่อนอายุ23ปีชื่อเล่นว่านนท์ผมขอเรียกสั้นๆว่านนท์ก็แล้วกันกันเพื่อนนนท์เองเป็นหนุ่มหน้าตาดีอยู่พอสมควรกันเพื่อนก่อนหน้านั้นประมาณ4ปีเขาไปคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวรัตนาพรคำแสงเดชกันเพื่อนอายุณปัจจุบันนี้22ปีชื่อเล่นว่าชมพู่ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนน้องน้ำเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนมประมาณ400ซีซีกันเพื่อนเป็นทรงบิ๊กมัมหุ่นนางแบบกันเพื่อนหุ่นสไลเดอร์ให้ไม่ใช่นะอันนั้นมันของเด็กเล่นหุ่น slender กันเพื่อนเรียกว่าหุ่นดีนมดีมีตูดมีนมกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของน้องน้ำกับนนท์ทำงานอยู่ที่ปอยเปตอยู่ที่ฝั่งเขมรกันเพื่อนทำงานอยู่ในบ่อนคาสิโนเป็นเด็กแจกไพ่เป็นเด็กเสิร์ฟแรกๆก็รักกันดีไม่มีปัญหาอะไรกันเพื่อนยามแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานกันเพื่อนคอยช่วยเหลือกันเช่าห้องอยู่ด้วยกันกันเพื่อนโดยสองคนนี้จะเดินทางไปกลับระหว่างไทยกับเขมรกันเพื่อนเนื่องจากว่าบ้านเขาอยู่ใกล้ๆด่านข้ามแดนกันเพื่อนตรงนี้เองตอนเช้าก็จะไปทำงานตอนเย็นก็จะกลับมาขี่รถมาที่ประเทศไทยขี่รถมาที่ห้องพักกันเพื่อนทำแบบนี้อยู่ประมาณ 2-3 ปีกันเพื่อนไม่มีปัญหาอะไรทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วตัวของนนท์ไม่อยากทำงานที่ปอยเปตแล้วกันเพื่อนไม่อยากข้ามไปทำงานที่กัมพูชาเขาก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้านกันเพื่อนบ้านเขาก็อยู่แถวสระแก้วนี่แหละกันเพื่อนปล่อยให้เมียรักปล่อยให้ตัวของน้องน้ำทำงานคนเดียวกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ทำงานไปเรื่อยๆกันเพื่อนตอนเล็กๆมันยังไม่มีปัญหาทีนี้ตัวของน้องน้ำพอทำงานอยู่ที่นั่นก็รู้สึกเหงากันเพื่อนเวลาไปทำงานก่อนหน้านั้นมีผัวไปด้วยแต่ระยะหลังมาผัวไม่ไป ตรงนี้เองเธออาจจะรู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เธอก็เลยไปคบหากับผู้ชายอีกหนึ่งคนกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่ากฤษดาชูมาอายุ 22 ปีกันเพื่อน ชื่อเล่นว่าก้องผมขอเรียกสั้นๆว่าก้องก็แล้วกันก้องเองก็เป็นเด็กในบ่อนคาสิโนกันเพื่อนเมื่อสองคนเจอกันในบ่อนคาสิโนความรักมันก็เกิดกันเพื่อนรักแท้แพ้คอนเกตให้ไม่ใช่นะแพ้ดอกบัวคู่หนักกว่าเดิมอีกแพ้ใกล้ชิดกันเพื่อน ตัวของก้องกับน้องน้ำเองนะสนิทสนมกลมเกลียวกันเนื่องจากว่าทำงานที่เดียวกัน เวลาพักเบรกก็ไปกินข้าวด้วยกันเวลาเลิกงานก็มานั่งดื่มนั่ง drink ตรงนี้ก็เลยสานความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกันกันเพื่อนพากันไปยกล้อสัมผัสสวาทกันสองคนนี้ก็มีอะไรกันกันเพื่อน หลังจากน้องน้ำได้สัมผัสปลายกระเจียวของก้องตรงนี้เองเธอก็เลยตีตัวออกห่างจากนนท์กันเพื่อน ระยะหลังมาตัวของนนท์ไม่ค่อยทำงานมันก็เลยเกิดปัญหาช่องว่างช่องโหว่หลังจากนั้นน้องน้ำก็เลยตัดสินใจ ยกมือ bye bye ตัวของนนท์กันเพื่อน พอกันทีตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา มันไม่มีอะไรดีเลยกันเพื่อน หลังจากนั้นน้องน้ำก็บอกกับนนท์กันเพื่อน บอกจะกลับไปอยู่ที่บ้านกันเพื่อน ตรงนี้เองนนท์ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อน อยากกลับไปอยู่ที่บ้านก็ไปแยกกันอยู่สักพักเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นกันเพื่อน ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ก่อนหน้านั้นตัวของนนท์ไปออกรถให้กับน้องน้ำเป็น Honda Forza 350cc กันเพื่อน รถรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่ามี GPS ติดมาหรือไม่หรือว่าตัวของนนท์ไปติดเองผมไม่แน่ใจ แต่ตัวของนนท์เขาสามารถติดตามรถคันนี้ได้กันเพื่อน เขาสามารถดู GPS ได้ว่าตัวของน้องน้ำไปไหนมาไหนกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนนท์ก็เลยรู้ว่าน้องน้ำไม่ได้กลับไปอยู่ที่บ้านกันเพื่อนที่แท้ไปอยู่กับก้องกันเพื่อน บอกว่ากลับไปอยู่บ้านแทนที่จะอยู่แต่บ้านแต่ตรงนี้เองไปขุกอยู่กับก้องกันเพื่อน ไปโดนก้องกระเด้าไปโดนก้องเอาลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน ตัวของนนท์ก็เลยเกิดอาการหึงหวงกันเพื่อน มีการไปตามน้องน้ำที่บ้าน มีการไปตามราวีอยู่หลายครั้ง เคยเอาปืนไปยิงขู่ที่บ้านน้องน้ำด้วยกันเพื่อน ยิงปืนขึ้นฟ้าเปี้ยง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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปข่มขู่น้องน้ำบอกถ้าเลิกกับกูมึงตายลักษณะแบบนี้เขาก็เคยทำมาแล้วกันเพื่อน แต่น้องน้ำก็ไม่ได้ความสนใจไม่ได้ราคากันเพื่อน เธอเองกำลังเจอรักใหม่กำลังอยู่กับคนใหม่เอาอะไรมาฉุดมารั้งก็ไม่อยู่กันเพื่อนกำลังหลงกลิ่นใหม่อยู่กันเพื่อน น้องน้ำก็คบก้องมาเรื่อยๆกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดโศกนาฏกรรมทางความรักครั้งนี้ก็จบด้วยความตายกันเพื่อน ในวันที่ 6 ธันวาคมปีพ.ศ. 2567 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกากลางวันแสกๆกันเพื่อน ดวงดาวไม่มีสักดวงสายลมก็ไม่แผ่วเบากันเพื่อน ตัวของน้องน้ำกับก้องกันเพื่อน เขาขี่รถกลับมาจากทำงานกันเพื่อน ซึ่งตัวของน้องน้ำเอารถมอเตอร์ไซค์ฟอร์ซ่าไปรับก้องบริเวณด่านข้ามแดนกันเพื่อน หลังจากก้องกลับมาจากที่ทำงานสองคนนี้กำลังจะกลับห้องพักกันเพื่อน ทีนี้ตัวของนนท์มันก็ดู GPS กันเพื่อน มันก็เห็นน้องน้ำเคลื่อนไหวกันเพื่อน ตัวของนนท์มันก็เลยสะกดรอยตามจาก GPS กันเพื่อน ขับรถมาเรื่อยๆบริเวณริมถนนเลี่ยงเมืองบายพาสกันเพื่อน จังหวะนั้นเองตัวของนนท์มันก็เห็นว่าน้องน้ำกำลังซ้อนรถกระหนุงกระหนิงอยู่กับก้องกันเพื่อน รถที่มันซื้อให้บัดนี้เองมีคนขับกันเพื่อนนั่นก็คือกล้องเมียที่มันเคยกอดเมียที่มันเคยหอมบัดนี้ก็ไปกอดคนอื่นมันเป็นภาพบาดตาและบาดใจตัวของนนท์รับบ่ได้กันเพื่อนแมนรับบ่ได้เอ้ยเอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของนนท์ตัดสินใจขี่รถไปประกบกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองตัวของน้องน้ำกับก้องยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนกันเพื่อนขี่รถชิวๆรับลมกันอยู่กันเพื่อนกะจะไปสวีวีวีกันต่อที่ห้องพักกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของนนท์กันเพื่อนมันตัดสินใจลดกระจกลงกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงชักปืนขนาด.38ออกมาเป็นปืน automatic กันเพื่อนจ่อไปที่ร่างของก้องกันเพื่อนซึ่งกำลังขับรถอยู่สาดกระสุนไป2นัดแบบเน้นๆกันเพื่อนปั้งปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของนนท์กันเพื่อนกระสุนวิ่งแหวกอากาศผ่านขอบประตูรถดังฟิวกันเพื่อนมันเป็นระยะจ่อๆมันเป็นระยะประชันชิดกระสุนก็เลยแม่นยังกับจับวางกันเพื่อนเจาะทะลุร่างของก้อง2นัดด้วยกันกันเพื่อนเข้าบริเวณแผ่นหลังทะลุหน้าอกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของก้องกันเพื่อนไม่สามารถควบคุมรถได้กันเพื่อนกระสุนขนาด.38ตรงนี้มันใหญ่อยู่พอสมควรกันเพื่อนตัวของก้องถูกยิงตรงนี้รถก็เลยเสียหลักกันเพื่อนเซตุปัตตุเป๋ลงข้างทางจังหวะนั้นเองตัวของน้องน้ำกันเพื่อนซึ่งเกาะเอวตัวของก้องอองลองอองลองก็ได้ติดรถไปกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะที่รถแฉลบลงข้างทางหัวของน้องน้ำได้ไปฟาดกับเสาไฟกันเพื่อนซึ่งอยู่บริเวณข้างทางดังโบ๊ะกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็นิ่งไปตัวของก้องก็นิ่งไปกันเพื่อนตัวของนนท์ไม่ได้ลงไปซ้ำหรือว่าไปดูผลงานแต่ประการใดเขาสับตีนแตกใส่เกียร์หมาหนีไปกลางวันแสกๆกันเพื่อนทิ้งร่างของก้องกับน้องน้ำนอนอยู่ข้างทางกันเพื่อนผ่านไปนานอยู่พอสมควรกันเพื่อนปรากฏว่ามีชาวบ้านมีพลเมืองดีเขาเห็นรถล้มอยู่ข้างทางกันเพื่อนเขาก็เลยลงไปดูในจังหวะนั้นเองตัวของก้องเสียชีวิตคาที่แล้วกันเพื่อนส่วนตัวของน้องน้ำนี่นิ่งสนิทกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแต่ยังหายใจโรยรินยังไม่ตายกันเพื่อนตอนนั้นเองก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองลึกกันเพื่อนโทรแจ้งกู้ภัยไม่นานนักกู้ภัยก็มาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาหลังจากกู้ภัยมาก็มีการประถมพยาบาลพยายามยื้อชีวิตน้องน้ำกันเพื่อนทำ CPR หลังจากนั้นก็พาตัวน้องน้ำส่งโรงพยาบาลส่วนตัวของก้องนี่เสียชีวิตคาที่กันเพื่อนกู้ภัยเอาผ้าขาวมาห่ออย่างเดียวกันเพื่อนผ้าขาวพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยังหลังจากห่อร่างของก้องเสร็จก็มีการส่งไปชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปแกะรอยกล้องวงจรปิดเนื่องจากว่าตอนนั้นไม่มีใครเห็นเหตุการณ์กันเพื่อนเห็นได้ชัดว่ารถที่ก่อเหตุนั่นก็คือรถของนนท์กันเพื่อนตัวของนนท์เองขับรถมาทะเบียนชัดเจนรถชัดเจนกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามตามไล่ล่าตัวของนนท์กันเพื่อนผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงตัวของนนท์สำนึกผิดกันเพื่อนตรงนี้เองเขากลับไปที่บ้านของเขาไปเล่าให้พ่อให้แม่เขาฟัง พ่อแม่ของเขาก็เลยตัดสินใจพาตัวเขามามอบตัวกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยสอบปากคำถามหาแรงจูงใจว่าทำไมก่อเหตุครั้งนี้ตัวของนนท์เขาก็เลยรับสารภาพว่าเขาก่อเหตุเพราะพี่รักแรงหึงกันเพื่อน เขาเองเลิกลากับน้องน้ำยังไม่ขาดกันเพื่อนยังคารูคารังยังคาซังกันอยู่กันเพื่อนทรัพย์สมบัติก็ยังไม่ได้แบ่งกันกันเพื่อนอยู่กันมาตั้ง4 ปีตรงนี้ความดีเขาก็มีกันเพื่อนทีนี้น้องน้ำไปมีคนอื่นเขาก็เลยรับไม่ได้แถมไปเจอภาพบาดตาและบาดใจทำให้เขาฟิวขาดเขาก็เลยตัดสินใจจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยความตายกันเพื่อน นี่ก็คือคำรับสารภาพของนนท์กันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตบบ่าเขาเบาๆกันเพื่อนพร้อมกับแจ้งข้อหาให้กับเขา3ข้อหาด้วยกันกันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตรา288กันเพื่อนอัตราโทษก็คือ15 ปีถึง20 ปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต2ก็คือข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อนอัตราโทษ2ใน3ของคดีฆ่า เนื่องจากว่าน้องน้ำตอนนี้ยังอยู่ในอาการสาหัสยังอยู่ในห้อง ICU กันเพื่อน ลักษณะแบบนี้มันเข้าข่ายพยายามฆ่าเขาก็เลยได้ข้อหานี้ไปด้วยกันเพื่อน3ก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษตั้งแต่1ปีถึง10ปีกันเพื่อน นี่ก็คือ3ข้อหาใหญ่ๆ3ข้อหาเน้นๆที่ตัวของนนท์ได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของนนท์ก็ต้องจอระเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำเบ็ดเสร็จแผลนี้มีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า20ปี30ปีกันเพื่อน อาจจะมี1ตลอดหรือว่า1ประหารเป็นของสมน้ำหน้าคุณเนี่ยไม่ใช่นะของสมนาคุณให้กับนนท์ในการก่อเหตุครั้งนี้ก็เป็นไปได้กันเพื่อน นี่ก็คือจุดจบของนนท์กันเพื่อน ส่วนตัวของก้องเองก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี น้องน้ำเองก็ขอให้หายวันหายคืนก็แล้วกันกันเพื่อน ฟังเรื่องราวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สอนเห่าไม่ใช่นะอุทาหรณ์สอนใจกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม